ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับวันนี้วันจันทร์ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับไปดูตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อวันศุกร์ครับวันซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าทางดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับก็ทำประวัติการนะฮะทุบสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยดาวโจนส์ก็บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสี่หก จุดครับ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีขึ้นไปทำจุดสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่สี่ จุดนะครับได้เห็น หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดกันนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการครั้งแรกในรอบปีคศ สองพันสิบห้า นะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับบวก สิบสองจุดแปดห้า จุดครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งก็ดีพอที่จะทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลเป็นครั้งที่สามในรอบปีนี้นะครับดัชนีปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบจุดสามศูนย์ จุดในขณะที่ NASDAQ ก็ขึ้นไปอพอสมควรนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะปิดที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด จุดระหว่างซื้อขายนี่ทะลุไปถึงระดับ ห้าพัน ห้าพัน จุดแล้วด้วยนะครับ ปัจจัยสำคัญก็มาจากการที่กรีซครับก็สามารถที่จะเจรจาแล้วก็บรรลุข้อตกลงกับทางเจ้าหนี้ยูโรโซนนะครับโดยต่ออายุเรื่องของ โครงการเงินกู้นะหรือว่า bailout ของเขานี่ออกไปอีกสี่เดือนครับก็ทำให้รอดพ้นไปจากการที่จะต้องผิดนัดชำระหนี้ใน ดีลที่จะครบกำหนดวันที่ ในในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตัวนี้ก็เท่ากับ ชะลอปัญหา หรือว่าอย่างน้อยก็ดับเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่กรีซอาจจะต้องผิดนัดชำระหนี้นะครับแล้วก็จะกระทบต่อ สถานะของยูโรโซนทั้งกลุ่มนะครับอันนี้ก็ถือว่าทางตลาดสหรัฐรับข่าวดีนี้ไปแต่ว่ายุโรปไม่ทันได้รับข่าวนี้นะครับเพราะว่าการเจรจา สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็มรู้ผลกันภายหลังจากที่ตลาดยุโรปปิดทำการไปแล้วนะครับตลาดก็รอเฝ้าเฝ้าฟังอยู่นะครับว่าจะมีผลอย่างไรนะครับฟุตซี่ร้อยนี่ก็ประคองตัวบวกไป ยี่สิบหกจุดสามศูนย์ จุดนะครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ดัคเยอรมันบวก สี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศส ปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ สองจุดสามแปด จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดก็นี่แหละครับให้ความสนใจเรื่องของกรีซเป็นสำคัญนะครับนอกจากนั้นก็ถูกกดดันจากเรื่องของยูเครนนะสถานการณ์ความไม่สงบนะแม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงกันไปก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันยุโรปอยู่นะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับหลังจากที่รู้ว่ากรีซเองก็ต่ออายุไปได้อีกสี่เดือนนะครับสำหรับเรื่องของการที่เจ้าหนี้นะฮะจะไม่ ยังจะต่ออายุโครงการ ให้กู้ยืมอยู่ต่อไปนะครับก็ทำให้มีเงินที่จะมาหมุนชำระในส่วนของดีลที่จะครบกำหนดอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ นี่ก็นี้รับข่าวนี่ตอนเช้านี่ขึ้นมาแรงนะครับล่าสุดนี่ก็บวกอยู่ช่วงเก้านาฬิกานะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองหนึ่ง จุดครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะดัชนีนี่เห็นว่าทำจุดสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีของนิเคอิเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดห้าหนึ่ง จุดล่าสุดนี้นะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตก็บวกด้วยนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้าสี่ จุดครับ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะสเตรทไทม์สิงคโปร์บวก ห้าจุดสองเก้า จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตานะครับอินโดนีเซียนะครับบวก เก้าจุดแปดสี่ จุด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิลิปปินส์บวก สองจุดหนึ่งห้า จุด ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มเดียวกับเราคืออินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นี่ก็ถือว่าบวกแต่ว่าก็ในกรอบแคบนะครับเช้าวันนี้มีเพียงตลาดฮ่องกงนะครับห่างเซ็งนะครับที่ล่าสุดนี้ปรับลดลงอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามสอง จุด ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นไทยครับเมื่อวันศุกร์ก็ ปิดบวกอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นะครับโดยบวก สามจุดสี่เก้า จุด ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะดัชนีเมื่อวันศุกร์ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามจุดสี่ห้า จุดมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นแปดร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทตลอดสัปดาห์นี้ก็เรียกว่าดัชนีแกว่งตัวผันผวนนะครับแล้วก็หลุด หนึ่งหมื่นหกพัน จุดกลับมายืนอยู่เหนือ หนึ่งหมื่นหกพัน สลับกันไปอยู่หลายวันทีเดียวนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมครับถ้าดูการซื้อขายสรุปตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมานี่ต่างชาติยังซื้อสุทธิอยู่ สองพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเช่นเดียวกับบัญชีหลักทรัพย์นะครับที่เหลือก็รายย่อยนี่ขายสุทธิ สองพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทแล้วก็สถาบันขายสุทธิ แปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดหก ล้านบาทนะครับส่วนทิศทางวันนี้ครับเรื่องของกรีซจะมีผลบวกหรือว่าจะมีผลอย่างไรนะครับไปติดตามได้จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ครับวันนี้ทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ ก็มองว่าหนึ่งหกสองศูนย์จะเป็นจุดที่ ทะลุได้นะครับแต่และถ้าทะลุได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีอีกรอบหนึ่งนะครับมีปัจจัยหลักก็คือเรื่องการไหลกลับ ของตราสารหนี้นะครับที่จะเป็นฟันโฟที่จะเข้าสู่ ตลาดครั้งหนึ่งหลังที่หลังจากที่มีการปรับพอร์ตนะฮะในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย การคลายกังวลของเรื่องกรีซเนี่ยจะทำให้ ตลาดนั้นมีแนวโน้มปรับในทางที่เพิ่มขึ้นได้ครับ กลยุทธ์วางไว้อ่อนตัวเป็นโอกาสซื้อแนวรับสำคัญก็ยังเป็นแนวเดิมอยู่นะครับหนึ่งห้าเก้าห้า ส่วนการเก็งกำไรนั้นยังทำได้อยู่ครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์นำหุ้นสมบูรณ์แอดวานซ์ เอส เอ ที นะครับมาเรียนนำเสนอเพราะว่าสมบูรณ์แอดวานซ์นั้นเป็นหุ้นที่
ครับ
มีผลการดำเนินงาน ซึ่งเราทางไทยพาณิชย์คิดว่า ในไตรมาสสี่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Q ต่อ Q นะครับยอดขายในไตรมาสสี่ทับห้าเจ็ดเนี่ยเป็นลักษณะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรขั้นต้น อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นลักษณะทรงตัวแนวโน้มก็คงจะกลับมาคืนสู่ภาพปกติในปีห้าเจ็ดหลังจากปีห้าเจ็ดที่มีลักษณะของการอ่อนตัวลงไปนะครับเพราะนั้นมองสมบูรณ์แอดวานซ์เป็นลักษณะของการถือราคาเป้าหมายยังคงวางไว้ที่ระดับ สิบเก้า บาทครับแนวโน้มครึ่งปีหลังของสมบูรณ์แอดวานซ์แนวโน้มดีครับจากยอดรถยนต์ที่ปรับตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับพี่ไพศาลครับ
ครับ ครับ ฮะขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ไพศาลครับสวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามราคาน้ำมันแล้วก็ราคาทองคำครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ไปดูราคาน้ำมันกันนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์นะครับราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ของสหรัฐปรับลดลง แปดสิบสอง เซนต์นะครับก็ปิดที่ ห้าสิบเหรียญสามสิบสี่ แต่ว่าเบรนท์สามารถยืนปิดได้อยู่เหนือระดับ หกสิบเหรียญยี่สิบสอง เซนต์นะครับก็ทำให้ส่วนต่างของ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบรนท์นี่เกือบจะสิบเหรียญแล้วนะครับส่วนค่าเงินครับเช้าวันนี้ก็ปรากฏว่าทั้งเงินบาทเงินเยนยูโรก็ค่อนข้างเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับแล้วก็มีลักษณะทรงตัวครับเงินบาทเปิด สามสิบสองจุดห้าห้า นะครับเยนตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เยนต่อดอลลาร์สหรัฐครับส่วนทองคำครับเนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์ข่าวกรีซนะครับก็เป็นข่าวที่ออกมาทำให้มีแรงเทขายทองคำแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้าไปในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีการซื้อพยุงเข้ามาทำให้ปรับลดลงไปเพียงสองเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ครับก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่เหรียญเก้าสิบ เช้าวันนี้เห็นราคาย่อๆลงมาแต่ไม่มากนะครับก็ส่งผลทำให้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์จนกระทั่งถึงเช้าวันนี้ครับราคาทองคำที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทั้งราคาที่โค้ดเมื่อวันเสาร์แล้วก็เช้าวันนี้ครับล่าสุดนี้ก็โค้ดที่ หนึ่งพันสองร้อยสาม เหรียญเงินอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสองบาทห้าสิบเจ็ดนะครับราคาประกาศครั้งแรกโดยสมาคมค้าทองคำก็คือยังเป็นราคาที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากราคาเดิมเมื่อเย็นวันศุกร์ครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ